วิวาทะแรงรถแดงเชียงใหม่กับอูเบอร์ ตัวละครใหม่ในสังคมเก่า เราจะเข้าใจเรื่องนี้กันได้อย่างไร มาร่วมวิเคราะห์สังคมผ่านประเด็นนี้กับคำ ผกาใน In Her View
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ In Her View วิเคราะห์สังคมผ่านข่าว เข้าใจข่าว เข้าใจคน เราพบกันที่นี่ค่ะ ทาง Voice TV ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกา แล้ววันนี้เราพบกันทาง Facebook Live ด้วยนะคะ แขกก็รอที่จะอ่านความคิดเห็นของคุณผู้ชมนะคะ ระหว่างที่ นั่งคุยกันอยู่ตอนนี้ คุณผู้ชมสามารถพิมพ์ความคิดเห็นนะคะ เข้ามาได้เรื่อยๆเลย แฮชแท็กของรายการ In Her View วันนี้ค่ะ เราถามคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมคิดอย่างไรถ้าหากว่านะคะถ้าหากว่าจะมีการใช้มาตรา สี่สิบสี่ มาจัดการกับ Uber เพราะตอนนี้สำหรับสังคมไทยแล้วมาตรา สี่สิบสี่ นี่เป็นยาสารพัดประโยชน์ใช่ไหมคะรักษาได้ทุกโรคอย่างไรก็ตามนะคะคุณผู้ชมกระทรวงคมนาคมแล้วก็กรมขนส่งทางบกค่ะก็ยืนยันออกมาแล้วนะคะว่าจะไม่มีมาตรการใช้มาตรา สี่สิบสี่ เพื่อที่จะปิดแอปพลิเคชันของ Uber นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณอาคมเติมพิทยาภัยศิษฐ์ค่ะบอกว่ายังนะคะยังไม่มีนโยบายในการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ กับบริษัท Uber แต่ถ้าประชาชนร้องเรียนเข้ามาทางกระทรวงก็จะดำเนินคดีทันทีเพราะว่าการใช้รถป้ายดำมาเป็นรถโดยสารสาธารณะเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายอย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะมีเรื่องการล่อซื้อ Uber เข้ามาเป็นข่าวอยู่ไม่ขาดนะคะแล้วก็มีวิวาทะนะคะระหว่างสหกรณ์รถแดงผู้ประกอบกิจการขับรถแดงนะคะในจังหวัดเชียงใหม่กับความพยายามที่จะบอกว่า Uber มีไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายอย่างเช่นนะคะคุณผู้ชมเรามาดูกันที่กรุงเทพก่อนนะคะก่อนที่จะไปที่เชียงใหม่กรณีของกรุงเทพเองนะคะเมื่อวันที่หกมีนาคมก็มีการเอ่อเขาเรียกเขาใช้คำนี้นะคะดูใหญ่โตมากเลยค่ะกองตรวจการขนส่งทางบกบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆเช่นเอ่อรอสิบเอ็ดรออไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะคะมพันหนึ่งมทบสิบเอ็ดตำรวจท่องเที่ยวตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งแขกนับดูแล้วค่ะคุณผู้ชม มีการบูรณาการคำดีๆนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบใช้ใช้สิบ สิบหน่วยงานบูรณาการร่วมกันนะคะสนธิกำลังคำว่าสนธิกำลังนี่ฮิตมากนะคะในช่วง สองสาม ปีให้หลังสนธิกำลังจับกุมรถโดยสารผิดกฎหมาย Uber ผลการจับกุมนะคะมีการล่อซื้อจับกุมสามารถบุกบุกจับกุมผู้กระทำความผิดได้ทั้งหมดสิบแปดรายนะคะเป็นรถป้ายดำสิบหกคันรถส่วนบุคคลหนึ่งคันแล้วก็รถบริการลิมูซีนหนึ่งคัน ทั้งหมดก็ ถูกนำไปเปรียบเทียบปรับนะคะในอัตราโทษสูงสุด สองพัน บาทนะคะแล้วก็มีการปรับทัศนคติอบรมข้อกฎหมายเป็นเวลาสามชั่วโมงหลังจากนั้นก็บันทึกจัดทำประวัติผู้กระทำความผิดค่ะทีนี้มาดูที่เชียงใหม่นะคะที่เป็นเรื่องเป็นราวกันก็มีวิวาทะออกมาอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมทางขนส่งเชียงใหม่เขาก็บอกว่ามันจำเป็นที่จะต้องใช้มาตรการเข้มงวดกวดขันอย่างต่อเนื่อง เนื่องจาก Uber ที่ให้บริการในตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยตอนนี้มีร้อยกว่าคัน การที่ Uber ร้อยกว่าคันเนี่ยทำธุรกิจอยู่ในเชียงใหม่ถือว่าเป็นการไม่เคารพท้าทายกฎหมายส่วนผู้ให้บริการผ่านแอปพลิเคชันหรือ ไลน์ ไม่มีความผิดนะคะเจ้าของรถหรือคนขับรถมีความผิดนะคะให้กินหัวคิวหรือเปอร์เซ็นต์ที่ให้บริการผู้โดยสารยุยงส่งเสริมผ่านโซเชียลมีเดีย ให้ผู้โดยสารเลิกใช้บริการรถสาธารณะเช่นรถสี่ล้อแดงแท็กซี่มิเตอร์สามล้อเครื่องหรือตุ๊กๆคือความผิดนี้นะคะเหมือนกับว่าไปใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยไปยุยงส่งเสริมให้คนทั่วไปเนี่ยไม่ยอมไปใช้บริการสาธารณะที่เรามีอยู่แล้วเช่นรถแดงเอ่ยแท็กซี่มิเตอร์เองแท็กซี่มิเตอร์เอ่ยสามล้อตุ๊กๆเอ่ยเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองแล้วทั้งหมดนี้เนี่ยที่ไปยุยงส่งเสริมให้คนไปใช้อูเบอร์อูเบอร์ไม่ยอมไปใช้รถแดง เป็นเป็นการกระทำที่ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินผู้ใช้บริการเนื่องจากไม่ได้ทำทะเบียนประวัติเป็นรถรับจ้างสาธารณะทำให้มีความเสี่ยงมากกว่ารถสาสาธารณะทั่วไปอันนี้ไข่จะลองฝากให้คุณผู้ชมคิดดูนะคะว่าเอ๊ะการนั่งรถ Uber ที่เชียงใหม่กับการนั่งรถตุ๊กๆกับการนั่งรถแดงกับการนั่งแท็กซี่มิเตอร์นะคะมีความเสี่ยงนะคะในความปลอดภัยเท่าๆกันหรืออะไรมากน้อยกว่ากันนะคะแต่ว่าขนส่งทางบกเนี่ยเขาบอกว่า Uber ไม่ปลอดภัยนะเพราะว่าไม่ได้รับการอบรมในการขับรถสาธารณะรับส่งผู้โดยสารในขณะที่รถสี่ล้อแดงตุ๊กๆนะคะแล้วก็รถแท็กซี่มิเตอร์เนี่ยปลอดภัยมากกว่าอ่าเพราะว่าได้รับการอบรมมีใบอนุญาตอย่างเรียบร้อยเพราะฉะนั้นนะคะขนส่งทางบกเชียงใหม่ก็บอกว่าผู้ใช้บริการหรือนักท่องเที่ยวไม่ควรสนับสนุนและควรจะเลิกใช้บริการดังกล่าวเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง นักท่องเที่ยวลองคิดดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะอืมจะเชื่อดีไหมนะคะฉันนั่งตุ๊กๆปลอดภัยกว่าจริงหรือเปล่าอ่าลองใช้ประสบการณ์ของตัวเองดูส่วนประธานสหกรณ์สามล้อเครื่องล้านนาหรือตุ๊กตุ๊กแดงคุณสุภกิจลอมจิตนะคะก็บอกว่า ไม่ได้ Uber นะคะปล่อยให้ Uber อยู่ในเชียงใหม่ไม่ได้เพราะว่า Uber ตัดราคาทำไม Uber จึงตัดราคาได้ก็เพราะว่าไม่ต้องเสียภาษีรถรับจ้างและบุคคลธรรมดาไม่มีทะเบียนประวัติไม่ต้องอบรมไม่ต้องผ่อนค่ารถเขาไม่ต้องผ่อนค่ารถนี่เป็นความผิดเขาด้วยเหรอคะไม่ต้องเข้าร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์ทำให้ไม่มีต้นทุนมากนักแต่ละเลยความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินของผู้โดยสารส่วนใหญ่เป็นรถทะเบียนกรุงเทพและต่างจังหวัดไม่ใช่คนท้องถิ่น แต่เข้ามากอบโกยผลประโยชน์จากเมืองท่องเที่ยวทำให้เกิดความเสียหายกับผู้โดยสารไม่ต้องรับผิดชอบหรือเอาผิดได้เพราะฉะนั้นทางสหกรณ์นะคะอยากให้เจ้าหน้าที่เข้มงวดกวดขันบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังปล่อยไว้อาจสร้างความเสียหายและภาพลักษณ์ ของเมืองท่องเที่ยวได้เรื่องภาพลักษณ์ของเมืองท่องเที่ยวแขกเข้าไปดูพันทิปนะคะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นของเอ่อคนที่ไปใช้ไปเที่ยวเชียงใหม่นะคะแล้วก็มีความแบบคับข้องใจว่าทำไมการเดินทางที่เชียงใหม่มันยากอย่างนี้แล้วก็เจอรถแดงโก่งราคาเช่นโดนชาร์จไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะแล้วก็เรียกตั้งหลายคันกว่าจะเจอรถมารับแล้วหลายๆคนก็เขียนอย่างนี้ค่ะบอกว่ารักการท่องเที่ยวเมืองไทยแต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและรณรงค์ให้เที่ยวเมืองไทยไม่เห็นจะแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้หรือบางคนก็บอกว่าชอบที่จะไปเที่ยวเชียงใหม่แต่ถ้าเจอรถแดงโก่งราคาแบบนี้นะคะโก่งราคาตามความโง่ของผู้โดยสารนี่เขาเขียนในพันทิปก็เลยทำให้เที่ยวเชียงใหม่ไม่สนุกก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ่อการที่เราจะเหลือรถสาธารณะแค่นี้นะคะเท่าที่มีอยู่ในเชียงใหม่มันเป็นการทำลายภาพลักษณ์ของเชียงใหม่หรือเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ของเชียงใหม่กันแน่เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าไปทำความเข้าใจ Uber นะคะซึ่งเป็นตัวละครใหม่ในสังคมไทยค่ะ เฮ้ยทำไมเราอย่างแขกอย่างเงี้ยแขกก็รู้สึกว่าการมี Uber การมี Grab เนี่ยชีวิตแขกดีขึ้นแต่นะคะเอ่อลำพังที่ Uber หรือ Grab ทำให้ชีวิตคนหนึ่งคนสมมติว่าแขกเนี่ยชีวิตดีขึ้นมันไม่เพียงพอที่เราจะทำความเข้าใจปรากฏการณ์ที่มีวิวาทะกันตอนนี้ทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่าย Uber แล้วก็ฝ่ายสหกรณ์แท็กซี่นะคะไม่ใช่เฉพาะแท็กซี่กรุงเทพแท็กซี่เชียงใหม่แต่มันกำลังจะเป็นปรากฏการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นทุกที่ไปทำไมนะคะความขัดแย้งนี้มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในเมืองไทยด้วยมันเกิดขึ้นในหลายๆประเทศเพราะฉะนั้นมันจำเป็นที่เราจะต้องมาทำความเข้าใจตัวละครใหม่อันนี้นะคะตัวละครใหม่ที่เป็น Grab เป็น Uber เอ่อเว็บไซต์ของบล็อกนันนะคะอธิบายเรื่องนี้ไว้ค่อนข้างดีมากคือเขาบอกว่าจะเข้าใจเรื่อง Uber ก็ต้องมาเข้าใจเรื่อง sharing economy หรือว่าเศรษฐกิจแบบแบ่งปันนะคะ sharing economy เนี่ยเนื้อหานะคะจุดใหญ่ใจความของมันคือมันอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมการเข้ามาของมันเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์เชิงเศรษฐกิจในระบบเดิมมันเป็นตัวละครใหม่ในสังคมเก่านะคะ เพราะว่ามันส่งเสริมให้ผู้ซื้อกับผู้ขายในสถานะบุคคลทั่วไปเนี่ยมาเจอกันตรงๆนะคะโดยข้ามคนกลางไปนะคะข้ามคนกลางแบบดั้งเดิมออกไปเอื้อให้ผู้บริโภคยุคใหม่ไม่จำเป็นเจ้าของไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของสิ่งของหรือบริการบางอย่างอีกต่อไปแล้วสามารถใช้วิธีเช่าหรือซื้อบริการชั่วคราวได้อย่างง่ายๆเพียงแค่จิ้มหน้าจอโทรศัพท์มือถืออย่างเช่น Uber นะคะก็คือมันก็เหมือนเราไปแชร์คือเขาไม่ได้ทำอาชีพแบบขับรถนะคะเป็นอาชีพเพียงแต่เขารู้สึกว่ายังไงเขาก็ต้องขับรถจากบ้านนะคะมาที่ทำงานอยู่แล้วแล้วในระหว่างทางเกิดเราไปจิ้มแอปพลิเคชันแล้วเจอเขาพอดีเนี่ยแทนที่เราจะไปนั่งแท็กซี่เราก็อุ๊ยขอติดรถเธอไปด้วยคนแล้วก็แชร์ค่าน้ำมันกัน นี่เป็นลักษณะที่เป็นอุดมคตินะคะของ sharing economy หรือที่เรารู้จักกันดีนะคะก็คือพวกเอ่อ บี แอนด์ บี ทั้งหลาย เราจะไม่ไปนอนโรงแรมละเพราะเออเรามีบ้านแล้วบ้านเราก็มีหลายห้องเราก็อืมเราก็แบ่งบางห้องให้นักท่องเที่ยวมาอยู่กับเราสามวันสี่วันห้าวันเนี่ยค่ะมันเป็นตัวละครใหม่ในระบบเศรษฐกิจแบบเก่าแล้วมันก็จะไปแน่นอนนะคะมันก็จะไปกระทบ ต่อเอ่อ ผู้ค้ารายเก่าที่ยังอยู่ในระบบเศรษฐกิจแบบเก่าเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าการเกิดขึ้นของ sharing economy เนี่ยมันทำลายความสัมพันธ์เชิงเศรษฐกิจในรูปแบบเดิมๆของทุกวงการส่งผลให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายในทุกวงการต้องปรับตัวรับมือกับเศรษฐกิจรูปแบบใหม่นี้ไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคผู้ให้บริการหน่วยงานกำกับดูแลของรัฐก็ต้องปรับตัวเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการเข้านะคะการเข้าไปของ Uber ในสังคมต่างๆแน่นอนนะคะกลุ่มแท็กซี่กลุ่มเดิมกลุ่มรถรับจ้างกลุ่มเดิมได้รับผลกระทบอยู่แล้วแล้วไม่ใช่มีแต่รถแดงที่เชียงใหม่นะคะที่ประท้วง Uber สมาคมแท็กซี่ลอนดอนก็รวมตัวกันประท้วง Uber สหภาพแท็กซี่ของกรุงไทเปก็ปิดถนนประท้วง Uber มาแล้วคนขับรถแท็กซี่ในยุโรปก็เตรียมปิดถนนประท้วง Uber เครือข่ายสหกรณ์แท็กซี่ไทยก็เรียกร้องให้กรมการขนส่งทางบกปราบปราม Uber แต่ที่นี้ค่ะคุณผู้ชม เขาบอกว่าความไม่พอใจของคู่แข่งธุรกิจโดยตรงนะคะในอุตสาหกรรมที่มีการกำกับดูแลโดยรัฐอย่างเข้มงวด มีกฎหรือระเบียบอย่างชัดเจนบริการแนวใหม่เหล่านี้นะคะมีแนวโน้มที่จะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับกฎระเบียบแล้วก็หน่วยงานของผู้บังคับใช้กฎหมายไม่ได้เพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรมันก็คือจะต้องมานั่งนะคะนั่งปรับไอ้โครงสร้างความสัมพันธ์ของตัวละครเก่าและตัวละครใหม่เหล่านี้ว่าเราจะอยู่ด้วยกันอย่างไรโดยที่ไม่มีใครได้ประโยชน์มากเกินไปหรือไม่มีใครเสียผลประโยชน์มากเกินไปหรือจะเปิดทางให้มีการแข่งขันอย่างเป็นธรรมอย่างไรบ้าง ทีนี้แต่ละเมืองก็มีวิธีแก้ไขปัญหาต่างๆกันไปนะคะสภาเมืองซีแอตเทิลค่ะเขาแก้ปัญหาด้วยการออกกฎจำกัดปริมาณรถยนต์นะคะในระบบ Sharing Economy ของประเทศเบลเยียมค่ะลงดาบนะคะห้าม Uber บริการในประเทศถ้าเจอนะคะก็ปรับปรับเป็นแสนบาทเลย ที่กรุงเบอร์ลินนะคะก็แบน Uber โดยสิ้นเชิง รัฐบาลท้องถิ่นของกรุงโซลกำลังหาทางที่จะแบน Uber รัฐบาลท้องถิ่นของรัฐออสเตรเลียใต้นะคะระบุว่า Uber บริการไม่ได้ภายใต้กฎหมายของรัฐแบบนี้ แล้วก็ขู่ว่าจะดำเนินการตามกฎหมาย เมืองโตรอนโตกำลังขอคำสั่งศาลนะให้ยุติการให้บริการ Uber อย่างเป็นทางการ ส่วนสิงคโปร์ค่ะเตรียมนะคะเข้าควบคุมแอปพลิเคชันเรียกรถโดยสารนะคะทุกแอปพลิเคชัน ส่วนในเนวาดานะคะ Uber ก็หยุดบริการชั่วคราวค่ะโดยสัญญาว่ายังไงก็ตามนะคะจะกลับมาอีกทีนี้ยังมีอีกหลายประเทศนะคะที่มีแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆกันไปนะคะอย่างเช่น ของรัฐแคลิฟอร์เนียค่ะรัฐก็ตัดสินให้ Uber ปฏิบัติกับคนขับนะคะเหมือนเป็นพนักงานอันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่หลังๆ Uber ก็จะมีปัญหานะคะเรื่องความเป็นธรรมในเรื่องค่าจ้างต่างๆนานาส่วนในมาเลเซียนะคะก็มีการบอกว่าคนรายได้ต่ำที่มีรถควรไปขับ Uber ให้มีรายได้เพิ่มขึ้นอ่าแล้วก็จะไปดูแลนะคะเรื่องระบบค่าจ้างที่เป็นธรรมในไต้หวัน Uber ระงับการให้บริการหลังจากที่มีการต่อสู้ทางกฎหมายอย่างที่พูดไปแล้วในเวียดนามนะคะกระทรวงคมนาคมเรียกร้องให้ Uber เลิกดำเนินการในประเทศหรือไม่เช่นนั้นก็ต้องให้ความร่วมมือกับบริษัทท้องถิ่นโดยบอกว่าบริษัทอื่นๆไม่ว่าจะเป็น Grab WeCar WeCar นะคะได้ให้ความร่วมมือกับรัฐเรียบร้อยแล้วในญี่ปุ่นทำอย่างไรนะคะ Uber เข้าไปในตลาดของญี่ปุ่นไม่นานนะคะเข้าไปทดลองให้บริการในเขตคิวชูก็ต้องปิดตัวไปเพราะรัฐบาลถือว่าเป็นการให้บริการที่ผิดกฎหมายเนื่องจากคนขับไม่มีใบอนุญาตส่วนคนขับรถแท็กซี่ญี่ปุ่นซึ่งได้ชื่อว่าเป็นแท็กซี่ที่มีความสุภาพที่สุดในโลกนะคะก็ยังกลัวว่าการมาถึงของ Uber ในโตเกียวจะทำให้วัฒนธรรมการบริการของแท็กซี่คือทำให้มาตรฐานของเขาที่มันดีมากอยู่แล้วสูงมากอยู่แล้วตกต่ำลงอันนี้เป็นข้อมูลจาก The Matter เพราะฉะนั้น เราจะเห็นได้เลยค่ะคุณผู้ชมว่าเอาเข้าจริงแล้วมันก็น่าเห็นใจในทุกฝ่ายนะคะกรมขนส่งทางบกก็ต้องพยายามรักษามาตรฐานนะคะเกี่ยวกับข้อกำหนดในการให้บริการรถสาธารณะรู้สึกว่าเอ้าก็ในเมื่อ Uber นะคะที่เป็น Uber รถป้ายดำต่างๆเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เข้ามาทำตามกฎหมายผิดกฎหมายก็ต้องจัดการไปตามกฎหมายส่วนแท็กซี่เดิมๆนะคะก็ถูก Uber แย่งลูกค้าก็ต้องออกมาเรียกร้องใช่ไหมคะส่วนผู้โดยสารอย่างเราๆเราก็เราก็รู้สึกว่าแต่ Uber มาอำนวยความสะดวกให้กับชีวิตฉันสูงขึ้นมากเลยฉันก็ไม่อยากจะสูญเสียตรงนี้ไปแล้วสามฝ่ายนี้ล่ะค่ะสำหรับบริบทของสังคมไทยเราจะแก้ไขอย่างไรหรือจะหาทางออกร่วมกันอย่างไรเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ
มูลนิธิไทยคม ให้โอกาสสร้างอนาคต
คือพูดมากจนแบบว่า <laughs> แบบพูดไม่ชัดแล้วนะคะช่วงสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมแขกเอ่อตั้งหัวข้อไว้อย่างนี้นะคะว่าชะตากรรมของพวกเราซึ่งเป็นผู้บริโภคแล้วก็ชะตากรรมของ Uber จะเป็นอย่างไรทีนี้เราเข้าใจแล้วนะคะว่า Uber เนี่ยมันเหมือนเป็นตัวละครตัวใหม่เข้ามาแล้วการเปลี่ยนแปลงทางกฎหมายหรืออะไรเนี่ยมันยังรับมือกันไม่ทันและไอ้ตัวละครใหม่อันนี้นะคะไม่แน่ใจด้วยว่าอยู่ภายใต้กฎหมายของประเทศไหนคุณผู้ชมนึกออกไหมคะว่าในในในโลกของออนไลน์ในโลกของอินเทอร์เน็ตในโลกของแอปพลิเคชันเนี่ยสำหรับแขกแล้วมันอยู่นอกเหนือไปจากเส้นพรมแดนของรัฐชาติทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นในเครือข่ายของ Uber เนี่ยมันจึงเป็นเครือข่ายของการให้บริการที่มันอยู่อยู่เหนือรัฐนะคะมันเหมือนเป็นเป็นรัฐพิเศษของมันอีกต่างหากแล้วมันเหมือนกับว่าในโลกโลกเก่าของเราเนี่ยยังปรับตัวไม่ทันกับ Uber อย่างไรก็ตามพอมาดูนะคะเกี่ยวกับความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นในเมืองไทยตอนนี้ แขกอยากให้ดูอย่างนี้ค่ะว่าในหลายๆประเทศเนี่ย Uber ไม่ได้รับความนิยมเลยไม่ประสบความสำเร็จเลยเพราะว่าระบบขนส่งสาธารณะของประเทศเหล่านั้นมันทำงานดีมันฟังก์ชันมันตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้ดีอยู่แล้วนะคะแท็กซี่ในหลายๆประเทศแขกจะยกตัวอย่างประเทศที่แขกรู้จักดีที่สุดอ่ะอย่างสมมุติว่าประเทศญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมรถแท็กซี่สะอาดนะคะคนขับทำตามกฎของบริษัททุกประการสวมเสื้อผ้าตามกฎตามระเบียบนะคะมีความรู้ในเรื่องเส้นทางแผนที่มีการใช้ จี พี เอส อย่างถูกต้องมิเตอร์เที่ยงเที่ยงตรงนั่งแท็กซี่ญี่ปุ่นเราไม่ต้องกลัวว่าเราจะโดนโกงราคาเราเป็นนักท่องเที่ยวพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ไม่รู้เรื่องไม่รู้หนทางไปไหนทั้งสิ้นเราจะโดนแท็กซี่หลอกเอาไปอ้อมหรือเปล่าคือมันจะไม่มีความกังวลเรื่องนี้เลยนะคะ ลืมของในรถได้คืนแน่นอนนะคะแล้วที่แตกต่างกันมากก็คือไม่มีการปฏิเสธผู้โดยสารในทุกเงื่อนไข แล้วถ้ามีแท็กซี่ที่มันให้บริการดีแบบนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วใครจะเรียก Uber ถูกไหมคะถนนหนทางก็ปลอดภัยจะอยู่ในซอกในซอยจะเดินอะไรก็ไม่ต้องกลัวโดนจี้โดนปล้นเพราะฉะนั้นก็ต้องไม่ไม่ต้องกลัวว่าตายแล้วบ้านเราอยู่ในซอยลึกเราจะเดินออกไปเนี่ยจากซอยเข้าไปถนนใหญ่ไปเรียกแท็กซี่เนี่ยอันตรายหรือเปล่าหรือมิเช่นนั้นนะคะต่อไปให้เป็นซอยเล็กซอยน้อยก็มีแท็กซี่วิ่งผ่านอยู่ดีไม่มีแท็กซี่วิ่งผ่านเหรอโทรนะคะโทรไป เอ็ม เค โทรไปบริษัทแท็กซี่ต่างๆนานาแท็กซี่ก็มานะคะถูกต้องนะคะไม่มีไปผิดบ้านไม่มีบอกผมไปไม่ถูกบ้านคุณอยู่ที่ไหนกันแน่มาไม่ตรงเวลามันไม่เคยมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น Uber ก็เกิดยากนะคะในบ้านเมืองที่ขนส่งสาธารณะมันมีประสิทธิภาพแต่เหตุที่ Uber ประสบความสำเร็จในประเทศไทยเพราะอะไรแม้ว่าจะผิดกฎหมายคนก็ยังอยากใช้คุณภาพแท็กซี่ของไทยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราต้องไปเสี่ยงดวง เจอคนที่ดีก็ดีใจหายแต่หลายครั้งเราก็ลุ้นเหมือนซื้อหวยนะคะว่าวันนี้ไม่รู้จะซวยไปเจอแท็กซี่ที่แปลกๆหรือเปล่ารถสกปรกไม่รู้เส้นทางไม่อ่านแผนที่ไม่มี จี พี เอส ไม่มีเงินทอนนะคะบางทีก็เจอแท็กซี่เก็บกดบ่นทุกเรื่องในโลกนี้ให้เราฟังบางแท็กซี่บางคนก็ทำหน้าตาเหมือนเกลียดผู้โดยสารมาหนึ่งชาติและที่เจ็บปวดที่สุดที่ผู้โดยสารแท็กซี่อย่างเราเจอประจำก็คือโบกค่ะโบกโบกแล้วเขาก็จะไขกระจกมาหาเราไปไหนไปจุดๆไม่ไปแล้วก็ปิดประตูรถใส่เราอะไรอย่างเงี้ยคือแขกก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเราเป็นผู้ใช้บริการน่ะแล้วเราเจอปิดประตูรถใส่เราเจอเพิกเฉยใส่เราเจอแบบว่าเรายังไม่ทันจะปิดประตูรถเรายังพูดไม่จบประโยคก็กระชากรถออกไปต่อหน้าต่อตาเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าจะทำแบบนี้คุณไม่ต้องมาขับรถไหมหรือคุณจะมีความทุกข์ยากคับแค้นใจเลยของคุณเป็นการส่วนตัวมีอุปสรรคอะไรในการประกอบอาชีพแท็กซี่ของคุณเราไม่รู้เพราะเราก็เป็นผู้โดยสารเราไม่เคยรู้จักกันเราก็ทำหน้าที่ของเราคือเราเรียกรถเพื่อที่จะโดยสารแต่เราถูกปฏิเสธอย่างหยาบคายแบบนี้แล้วมันมันเกิดขึ้นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นนะคะพอมี Grab มี Uber เข้ามาเราก็รู้สึกว่าพอกันทีนะเราไม่อยากออกไปยืนอยู่ข้างถนนโบกแล้วถูกปฏิเสธโบกแล้วถูกปิดประตูใส่โบกแล้วถูกกระชากรถออกไปจากเราหรือเราไม่อยากไปเสี่ยงดวงว่าขึ้นไปในรถแล้วเหม็นบุหรี่เหม็นอับ แท็กซี่ตัวเหม็นหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เจอบ่อยๆอย่างแขกคือแขกขึ้นแท็กซี่วันแล้วไม่รู้กี่ครั้งเนี่ยแขกก็เจอเรื่องแบบนี้เป็นประจำเพราะฉะนั้นถ้าพูดแบบให้แฟร์ๆนะคะเออแท็กซี่ปัจจุบันถ้าสามารถยกระดับตอบโจทย์ผู้บริโภคได้ขนส่งสาธารณะในเชียงใหม่สามารถตอบโจทย์ผู้บริโภคได้คุณก็แข่ง Uber ได้นะคะเพราะว่า Uber ก็มีข้อจำกัดในตัวของมันเองอย่างเช่นบอกว่าคนขับอาจจะไม่มีความเป็นมืออาชีพอย่างนี้ก็เป็นได้ทีนี้รัฐไทยนะคะจะทื่อมาลือทื่อใช้กฎหมายจัดการกับ Uber แล้วก็ปล่อยให้ผู้บริโภคอย่างเรานะคะเผชิญชะตากรรมกับแท็กซี่ที่ทางขนส่งเนี่ยถ้าคุณไปจัดการกับ Uber คุณก็ต้องมาใช้กฎหมายนั้นนะคะมาควบคุมคุณภาพของแท็กซี่ที่อยู่ภายใต้กฎหมายอยู่ภายใต้ การควบคุมของคุณด้วยเพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่ขนส่งต้องทำนะคะเพราะฉะนั้นเสียงของผู้บริโภคเนี่ยค่ะคุณผู้ชมที่เรามาเรียกร้องที่จะปกป้อง Uber เนี่ยเราไม่ได้ทำเพื่อ Uber นะคะเรากำลังทำเพื่อตัวของผู้บริโภคเองว่าเราอยากเก็บรักษาทางเลือกนะคะในการใช้บริการอันนี้ไว้ตราบเท่าที่แท็กซี่มันยังไม่สามารถตอบโจทย์ตราบเท่าที่ขนส่งสาธารณะในเมืองไทยมันยังไม่สามารถตอบโจทย์ผู้บริโภคได้ทั้งหมดวันนี้รายการ In Her View ค่ะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ